Prove the identity นะคะ วันนี้ครูเลือกข้อ แปด มาค่ะอ่ะ เรามาเริ่มกันว่าเราจะต้องเริ่ม prove ยังไงเนาะ เด็กๆสังเกตดูว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะ เขาจะให้ฝั่งซ้ายมา แล้วเขาบอกว่า equivalent คือทำให้มันกลายมาเป็น cos x ให้หน่อย เวลาเริ่มทำนะคะ เราจะเอาเฉพาะทางฝั่งซ้ายค่ะหนึ่งบวก cos x เนี่ย เอามาทำอย่างเดียวเลย และปลายทางให้มันเท่ากับฝั่งขวา คือมันจะกลายมาเป็น cos x ในที่สุดนะคะ สัญลักษณ์แบบมันมีขีดสามขีดเรียกว่า equivalent คือมันจะเป็นเสมือนว่าเท่ากันไปเรื่อยๆเนาะ เราจะเริ่มต้นทำอะไรได้บ้าง จะใช้ identity part ไหนคะ ในเริ่มต้นเลยนะ เด็กๆเริ่มสังเกตว่ามันมีทั้ง cos x แล้วก็มี sec x ซึ่งจริงๆ สองตัวนี้มันเป็น reciprocal กันค่ะ แต่ว่าโจทย์เนี่ยปลายทางเขาต้องการเป็น cos x เนาะ ฉะนั้นครูจะเก็บ cos x เอาไว้ แล้ว sec x ตัวเนี้ยครูจะเปลี่ยนเขาให้มันเป็นเอ่อ cos นั่นหมายความว่าตัวบนครูจะไม่ไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ หารด้วยตัวล่าง ตัวล่างเนี่ยหนึ่งบวก sec x ตัว reciprocal ของมันคือ หนึ่งส่วน cos x นะคะ อันนี้เป็น identity ประเภทหนึ่ง เสร็จแล้วคือยังไง เราจะโฟกัสข้างล่างเป็นหลักเลยค่ะ มันมีเป็นเศษส่วนเนาะ เราจะทำให้มันเป็นอยู่ภายใต้ส่วนเดียวกัน ทีเนี้ยตัวบนนะคะ ครูขอเขียนเอาไว้เหมือนเดิมก่อน หนึ่งบวก cos x เอาไว้เหมือนเดิมเนาะ แล้วครูก็จะหาร ครูจะเล่นตัวข้างล่างค่ะ ถามว่าไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยครูจะเล่นยังไงใช่ไหม ข้างล่างเนี่ยครูจะทำให้อยู่ภายใต้ส่วนเดียวกัน ตัวเนี้ยเปรียบเหมือนส่วนเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งกับ cos x ก็คือ cos x นั่นแหละ เปรียบเหมือนหนึ่งตรงนี้เนาะ ก็คือคูณ cos x เข้าไปทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบน มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน cos x เดียวกัน หมายถึงว่ามันจะกลายเป็น cos x ทั้งคู่เลย ครูจะเขียนภายใต้ส่วน cos x เดียวกัน ข้างบนหนึ่งคูณ cos x ได้ cos x ค่ะ แล้วก็บวกหนึ่งเอาไว้เหมือนเดิมเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วคือยังไง ครูจะขอเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในรูป คือเด็กๆสังเกตว่ามันเป็นเหมือนเศษหารเศษซ้อนเนาะ เราจะทำให้อยู่ในรูปของการหารเพื่อให้มันเห็นชัดขึ้น ตัวบนเนี่ยครูจะยังไม่ทำอะไรกับเขา แล้วการที่มันเป็นหารด้วยตัวข้างล่างครูจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหารแทนค่ะ หารด้วยตัวข้างล่างเลย คือ cos x บวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วย cos x แบบนี้เนาะ อันนี้มันเป็นการทวนการหาร fraction ธรรมดาเลยค่ะ ว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษไปเป็นส่วนกับส่วนไปเป็นเศษ โดยที่ตัวบนเนี่ยจะค้างไว้เหมือนเดิม ด้วยความที่บรรทัดไม่พอแล้ว ครูจะต่อไว้เป็นแบบนี้นะคะ เอาตัวบนก่อน หนึ่งบวก cos x เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ แล้วก็ข้างล่างเอาขึ้นไป ข้างบนเอาลงมาซิก็คือ cos x บวกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กๆสังเกตสองตัวนี้ให้ดีๆว่ามันเหมือนกันไหมหนึ่งบวก cos x กับ cos x บวกหนึ่งมันสามารถสลับที่กันได้นะคะมันสามารถตัดกันอ่าตัดกันแล้วหมดไปก็จะเหลือแค่ cos x ออกมาปลายทางของข้อนี้ก็จะตอบ cos x ซึ่งมันจะไปตรงกับสิ่งที่โจทย์เขาต้องการให้เราพิสูจน์ค่ะนะคือเวลาโจทย์สไตล์การ prove identity เนี่ยคือเราทำจากฝั่งซ้ายทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อให้ปลายทางมันเท่ากับฝั่งขวาที่เขากำหนดให้นะคะโอเควันนี้ครูฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ